ครับลำดับต่อไปจะได้ร่วมกันบำเพ็ญทักษิณานุปาทาน ทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนนะครับโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญคุณ สมชายนฤมิตไพบูลย์นะครับและก็คุณรังสรรค์เมฆโพ นางสาวปริพิยาโพเกษตรา คุณภูทรัพย์ชัยเกตวัฒนา คุณธนากรศรีจันโทท่านครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ถือผ้าไว้ที่หลังครับขอบุญกุศลในวันนี้ครับที่ทาง คณะญาติ และครอบครัวนะครับได้ร่วมบำเพ็ญในวันนี้ขอจงเป็นพลวปัจจัย ส่งผลบุญนาให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ละอองคุณานันท์สู่สุคติในสัมปรายภพ ว่าตามนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา ขอกุศลผลบุญ โปรดนำคำจุน ดวงวิญญาณของ คุณแม่ละออง คุณานันท์ ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ได้รับผลบุญทาน ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ด้วยเทอญวางผ้าเลยครับ ครับวางผ้า
อนิจจังวัฏสังขารา